ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ จังหวัดอุดรธานีเปิดงานเทศกาลท่องเที่ยวภูฝอยลม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดงานหนาวนี้ที่ภูฝอยลม โดยมีนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานจำนวนหลาย โดยจังหวัดอุดรธานีได้ร่วมกับสำนักงานการท่องเที่ยวจังหวัดอุดรธานี องค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในอำเภอหนองแสง ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ สถานศึกษา ภาคเอกชน ซึ่งเป็นงานที่ทางจังหวัดและทุกหน่วยงานได้ร่วมกันจัดมาเป็นประจำทุกปี ในช่วงต้นของฤดูหนาว เพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพ ยกระดับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศของจังหวัดอุดรธานี เพิ่มนักท่องเที่ยว มูลค่าการท่องเที่ยว สร้างงาน สร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ให้กับประชาชน และเป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2558 ทั้งนี้สถิตินักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวภูฝอยลม ทั้งพักค้างคืนและบ่พัก ในปีที่ผ่านมาประมาณ 3.2 แสนคน และในส่วนของการจัดงานมีนักท่องเที่ยวประมาณ 1 แสนคนเศษ คาดว่าในปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวภูฝอยลมเพิ่มหลายขึ้นบ่น้อยกว่า 10% โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่มีวันหยุดติดต่อกันหลายมื้อ เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ใหม่ ฮอดอุดรเบิ่ง OonSon Udon เด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน